สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้านะฮะสำหรับตัว Fortuner 2020 นะครับตัว MC นะฮะวันนี้แปลงเป็นตัว Fortuner Legender ใหม่ แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ก็จะเหลือแค่ล้อเท่านั้นนะฮะที่ยังไม่เป็นตัว Legender นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น part ด้านหน้าทั้งหมดนะฮะพร้อมไฟหน้าแบบ Full LED นะฮะ จะเป็น แบบ Dual Projector Lens นะครับผม มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light ตอนกลางวันนะครับผม แล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกแบบ LED นะฮะไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับด้านล่างนะฮะ ตอนกลางคืนก็จะทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในตัวด้วยนะครับผม คิ้วไฟหน้านะฮะสีดำเงารับกับตัวช่องลมด้านล่างสีดำเงาอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้มาพร้อมกับตัวโลโก้ เรดาร์แท้นะครับผมตรงนี้นะฮะแล้วก็ยังมีตัวโลโก้ฝากระโปรงหน้า Legender นะฮะเพิ่มความสปอร์ตสวยงามให้กับตัวรถได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะฮะตัวนี้มาในสีขาวมุก 070 นะฮะ พร้อมกับตัวงานหลังคาดำนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นตัว งานหลังคา Legender นะฮะเป็นงานสีแท้นะฮะครอบกระจกดำเงานะครับผม คิ้วกันสาดประตูนะฮะ นี่นะครับตัว หลังคานะครับเดี๋ยวก็รีวิวให้ดูใกล้ๆกันนะครับผม ตัวนี้เป็นงานสีแท้นะครับผมแบบเดียวกันกับที่อยู่ในตัว Legender นะครับเป็น number สี0 218นะครับผม นะฮะจะได้ความฉ่ำวาวแบบนี้เลยนะฮะเวลาตอนกลางวันเจอแดดนะฮะจะเป็นประกายสีน้ำเงินนะครับผม คมกริบนะครับผม สวยเหมือนตัว Legender เลยจริงๆนะฮะคันนี้นะครับผม ด้านข้างของประตูก็เก็บรายละเอียดด้วยนะครับผมเป็นดำเงาทั้งหมด นะฮะ สันขอบนะครับให้เป็นความเป็นดำเงาทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับผม มาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็จะมีตัวกันชนท้ายนะฮะ เป็นกันชนท้ายของตัว Legender ใหม่นะครับสีขาวมุก 070 นะครับผม มาพร้อมกับตัวไฟท้ายใหม่ Legender นะครับผม และก็ คิ้วท้ายนะครับ จะเป็นของตัว Legender นะฮะตัวนี้จะให้เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับผม โลโก้แก้วด้านหลังนะครับลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะครับผม คิ้วตกแต่งกันชนนะฮะ ด้านหลังนะครับ เพิ่มเติมความสปอร์ตด้วยนะครับผม ด้านล่างจะเห็นว่ามีลิ้นสีดำนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคของตัว Legender นะฮะทำให้ดูเป็นความดุดันนะฮะเพิ่มมิติที่สปอร์ตให้กับตัว รถอย่างลงตัวนะครับผม พร้อมกับตัวคิ้วไฟนะฮะ ที่เป็นสีดำเงาตรงนี้นะครับผม รับกับคิ้วท้ายอย่างสวยงามนะครับผม ไม่ลืมเก็บรายละเอียดด้วยโลโก้ 2.8 ใหม่นะครับโลโก้ Legender ใหม่นะครับผม แล้วก็ยังมีโลโก้ Sigma 4 นะครับ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะออกป้ายแดงมาก็เข้ามาแปลงกับทางร้านของเราเลยนะครับผม พาดูรอบคันกันนะครับ อีกหนึ่งตัวนะฮะจะเป็นบันได Legender ด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวออกจากนี้ไปนะฮะลูกค้าจะไปเปลี่ยนแม็กแล้วนะครับผม นี่นะครับหล่อๆกันไปเลยทีเดียวนะครับผม ท่านใดที่มี Fortuner นะครับ โฉมปัจจุบันอยู่นะฮะจะเป็นโฉมแรกนะฮะหรือโฉมใหม่นะครับผมอยากจะเปลี่ยนเป็นตัว Legender แบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาพูดคุยทาง LK ของเราได้เลยนะครับในฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม LK ไปด้วยครับผม สวัสดี